สมศักดิ์เป็นชายวัยกลางคนที่อายุปีนี้ก็ย่างเข้า 45 ปี เขาทำงานเป็นคุณครู สอนวิชาศิลปะอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งมาได้เกือบ20 ปีได้ ก็พูดได้ว่าตั้งแต่เรียนจบ สมศักดิ์ก็เข้ามาฝึกสอนและรับราชการเป็นคุณครู สอนยังโรงเรียนแห่งนี้มาตั้งแต่นั้น สมศักดิ์ยังมีลูกๆอีก3 คน ที่ศึกษาอยู่ที่นี่เช่นกัน โดยมีลูกสาวชื่อว่าน้ำมนต์เป็นพี่สาวคนโต กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.3 ชั้นสูงสุดของโรงเรียน และยังมีน้องอีก2 คน อย่างณภัสและน้ำฟ้า ซึ่งณภัสกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.1 ส่วนน้ำฟ้าน้องเล็กสุดของบ้าน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นป.4 สมศักดิ์เป็นคนรักลูกๆและรักครอบครัวมาก แต่พักหลังมานี้ความรู้สึกของเขา มันกำลังไม่ค่อยดีนัก เพราะเนื่องจากภาระที่ยุ่งเหยิง ทั้งค่าบ้าน ค่ารถ ค่าใช้จ่ายของลูกๆ แต่สิ่งที่ทำให้ความรู้สึกต่างๆของเขา มันเหนื่อยและหนักที่สุด ก็คงไม่พ้นภรรยาของเขาอย่างปลางแก้ว หญิงสาววัย 40 ปี โดยปลางแก้วไม่ได้ทำงานอะไร เธอเป็นแม่บ้าน คอยทำอาหารดูแลบ้านเท่านั้น และแน่นอนว่า ภาระต่างๆจึงตกมาอยู่ที่สมศักดิ์ มันทำให้เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อย จึงเป็นจุดที่ทำให้เขากับภรรยาเริ่มมีปากเสียงกันบ่อย ต่างฝ่ายต่างค่อยๆเย็นชา ห่างเหินซึ่งกันและกัน แต่เรื่องของเขากับภรรยา สมศักดิ์จะพยายามไม่ให้ลูกๆทั้งสามรับรู้ เพราะไม่อยากให้เครียดหรือกลัวจะคิดมาก วิตกกังวลตามประสาเด็ก แต่ใช่ว่าลูกๆทั้งสามจะไม่สังเกตหรือรับรู้ เพียงแต่วัยที่ยังแยกแยะหรือไม่เข้าใจเรื่องราวที่แน่นอนของผู้ใหญ่ก็เท่านั้น จะมีก็แต่น้ำมนต์พี่สาวคนโต ที่อายุก็เริ่มโตพอที่จะคิดและรับรู้ถึงการกระทำของผู้เป็นพ่อและแม่ในช่วงเวลานี้ ซึ่งน้ำมนต์ก็พยายามหาจังหวะหรือคอยสังเกตท่าทางของพ่อและแม่แบบห่วงๆ หลังเลิกเรียน สมศักดิ์ก็พาลูกๆทั้งสามนั่งรถกลับมาที่บ้าน แต่ดูเหมือนว่าวันนี้ สมศักดิ์กำลังจะออกไปที่ไหนสักที่ เขาจอดรถไว้หน้าบ้าน พร้อมๆกับหันมาเอ่ยปากบอกกับลูกๆว่า ลูกๆเข้าบ้านกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวพ่อขอออกไปทำธุระก่อน คุณพ่อจะไปทำธุระที่ไหนหรอคะ น้ำมนต์ที่นั่งอยู่เบาะข้างๆ ทันทีที่ได้ยินคำบอกของผู้เป็นพ่อก็เอ่ยปากถามด้วยความสงสัย เพราะปกติแล้ว หลังจากกลับมาบ้าน พ่อก็จะขับรถเข้าไปจอดและน้อยครั้งที่จะออกไปไหน พ่อไปทำธุระแถวนี้แหละ บอกแม่ของลูกด้วยนะ ว่ากินข้าวเย็นกันไปเลยไม่ต้องรอพ่อ เด็กๆทั้งสามถึงจะงงกับคำพูดของผู้เป็นพ่อ โดยเฉพาะพี่สาวคนโต แต่ถึงยังไง ก็ยังไม่กล้าซักถามอะไรมากนัก จึงต้องยอมออกจากรถพร้อมๆกับน้องๆทั้งสอง และพากันเดินเข้าบ้านไป ทางด้านสมศักดิ์หลังจากลูกๆลงจากรถ และเข้าบ้านไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ไม่รอช้า เขารีบขับรถออกไปทันที ซึ่งจุดหมายปลายทางของเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดี หรือธุระอะไรใหญ่โตหรอก เพียงแต่เขาต้องการที่จะไปนั่งดื่มในร้านอาหารเงียบๆ เพื่อหวังจะผ่อนคลายความเครียด และอารมณ์ต่างๆในตอนนี้ก็เท่านั้น พอสมศักดิ์มาถึงยังร้านอาหาร ก็เดินเข้าไปด้านในที่มีพนักงานต้อนรับรออยู่ โดยร้านอาหารแห่งนี้ เป็นร้านอาหารสไตล์นั่งชิล มีแอลกอฮอล์เย็นๆให้จิบ มีดนตรีสดเบาๆให้ผ่อนคลาย และอีกอย่าง ร้านนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านของเขามากนัก สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามากี่ท่านคะ เสียงของพนักงานสาวต้อนรับเอ่ยปากถาม ซึ่งสมศักดิ์ก็เอ่ยปากตอบว่าตนนั้นมาคนเดียว และขอโต๊ะที่อยู่ในโซนค่อนข้างส่วนตัวไม่ดูวุ่นวายจนเกินไป จากนั้นพนักงานสาวก็พาเขาเดินไปยังมุมหนึ่งของร้าน โดยเป็นมุมที่ค่อนข้างส่วนตัวมีเพียงไม่กี่โต๊ะตามความต้องการของสมศักดิ์ ในขณะที่สมศักดิ์นั่งดื่มเงียบๆกับตัวเองอยู่สักพัก สายตาของเขาก็เหลือไปเห็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยหุ่นดี น่ารักปนเซ็กซี่ แต่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ดูจะอ่อนกว่าเขากำลังเดินเข้ามาในร้าน และเดินเข้ามานั่งยังโต๊ะข้างๆกับเขา สมศักดิ์ขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัย เพราะดูเหมือนว่า หญิงสาวมาใหม่ผู้นี้จะเป็นแม่ม่ายสาวลูกหนึ่ง เพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ข้างๆบ้านเขา สมศักดิ์แอบมองเธออยู่สักพัก จึงพอจะเดาได้ว่าเธอก็มาดื่มคนเดียว ไม่ต่างจากเขา และไม่รู้ว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่เริ่มเข้าสู่ร่างกายหรือเพราะอะไร ทำให้เขาเดินเข้าไปทักและขอนั่งโต๊ะเดียวกับหญิงสาว โดยไม่ลืมแนะนำตัวว่าตนนั้นเป็นเพื่อนบ้าน ที่บ้านอยู่ถัดจากเธอเพียงแค่สองหลัง แม่ม่ายสาวได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มทักทายตอบ พร้อมกับแนะนำตัวเองให้สมศักดิ์รู้จัก ทำให้เขารู้ว่าเธอชื่อสิริน อายุ 40 ปี เป็นแม่ม่ายลูกหนึ่ง ถึงจะอายุเข้าเลข 4แต่อย่างที่บอกว่ารูปร่างและหน้าตาของเธอยังคงสวยน่าดึงดูด จนทำให้สมศักดิ์ที่แค่มองก็รู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับรูปลักษณ์ อีกอย่างสิรินยังบอกว่าเธอเพิ่งย้ายมากับลูกสาว เพิ่งย้ายมาใหม่ไม่ถึงเดือน ทำให้ยังไม่ค่อยชินกับที่นี่มากนัก พอสมศักดิ์ได้ยินแบบนั้นก็ขอรับบทเป็นที่ปรึกษาคอยแนะนำสถานที่หรือสิ่งต่างๆให้หญิงสาวฟัง และดูท่าทางการพูดคุยของทั้งสองจะถูกคอเข้ากันได้ดี ทำให้เมื่อคุยกันไปสักพัก สิรินก็เอ่ยถามถึงเหตุการณ์ที่สมศักดิ์มานั่งดื่มคนเดียว เพราะจากที่สังเกตดู เหมือนเขาจะมีเรื่องไม่สบายใจ ตอนนี้ผมรู้สึกเหนื่อยกับภาระต่างๆนะ สมศักดิ์เอ่ยปากตอบที่สิรินถาม พร้อมกับเล่าถึงปัญหาชีวิตของเขาในตอนนี้ ทั้งภาระและความสัมพันธ์ของตนกับภรรยาที่ดูจะมีปัญหากันบ่อย ฉันเองในตอนนี้ก็คงไม่ต่างกับคุณมั้งคะ สิรินเองก็ตัดพ้อออกมา ด้วยความที่เป็นแม่ม่ายสาว ทำให้ภาระหน้าที่ต่างๆจึงตกมาอยู่ที่เธอ ความเครียด ความเหนื่อยก็คงไม่ต่างกันนัก หลังจากทั้งสองพูดคุยตัดพ้อเรื่องราวซึ่งกันและกันอยู่พักใหญ่ และด้วยความที่ว่าทั้งสองดูจะเข้าใจกันและพูดคุยกันถูกคอ ถึงแม้อายุจะห่างกันก็ตาม โดยเฉพาะสมศักดิ์ที่ดูจะชอบการสนทนาและรู้สึกดีต่อหญิงสาวเอามากๆ ซึ่งพอพูดคุยกันเสร็จก็พากันกลับบ้าน โดยมีสมศักดิ์ขับรถตามมาส่ง ก่อนจะเลยขับเข้าบ้านตัวเองไป หลังจากคืนนั้นที่ทั้งสองได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน ก็ทำให้สมศักดิ์ดูจะสนใจในตัวสิรินเอามากๆ การกระทำของเขาในตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขามักจะออกนอกบ้านอยู่บ่อยครั้ง ห่างเหิน ไม่สนใจปรางแก้ว หรือแม้แต่ลูกๆของเขาทั้งสาม และเหตุผลนั้นก็คงไม่พ้นหญิงสาวอย่างสิริน ที่เข้ามาทำให้ชายกลางคนอย่างสมศักดิ์เปลี่ยนไป เขามักจะแอบออกไปหาสิรินที่บ้าน แต่ใช่ว่าคนในครอบครัวและภรรยาลูกๆจะไม่รับรู้ เนื่องจากบ้านที่อยู่ใกล้ ทำให้ชาวบ้านต่างนำเรื่องนี้มาบอกปรางแก้ว ประมาณว่าสามีของเธอนั้นกำลังมีชู้ เดี๋ยวพ่อไปข้างนอกก่อนนะลูก สมศักดิ์เดินลงมาจากบันไดชั้นบนด้วยท่าทางยิ้มแย้มอารมณ์ดี เขาเดินมาหาลูกๆทั้งสามที่กำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ คุณพ่อจะออกไปไหนอีกแล้วหรอคะ เป็นน้ำฟ้า ลูกสาวคนเล็กที่เอ่ยถาม เพราะพักหลังมานี้ พ่อออกไปข้างนอกนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่ทันที่สมศักดิ์จะเอ่ยปากตอบอะไร เพราะอยู่ๆ ปรางแก้วที่เดินออกมาจากในครัว พร้อมๆกับเอ่ยปากบอก ก็คงออกไปหาชู้ข้างบ้านละสิ เล่นเอาสมศักดิ์ถึงกับชะงัก ไม่คิดว่าภรรยาของเขาจะพูดแบบนี้ คุณพูดบ้าอะไร ไม่เห็นเหรอว่าลูกอยู่ สมศักดิ์ต่อว่าปรางแก้วด้วยท่าทางไม่พอใจ แต่ใช่ว่าปรางแก้วจะหยุด เพราะความอดทนของเธอได้หมดลงไปกับการกระทำของเขา ทำให้ทั้งสองมีปากเสียงที่รุนแรงกว่าทุกครั้งต่อหน้าลูกๆทั้งสาม และไม่ว่าลูกๆจะห้ามยังไง ก็ไม่อาจทำให้พ่อกับแม่ดีกันได้ ก่อนจะเป็นสมศักดิ์ที่อารมณ์ฉุนเฉียว เดินขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าข้าวของบางส่วนใส่กระเป๋า และขับรถออกไป คุณพ่อกลับมา คุณพ่อ เสียงของลูกๆตะโกนเรียกผู้เป็นพ่อที่ขับรถออกไป แต่ก็ไร้วี่แววที่เขาจะกลับมา จากเหตุการณ์วันนั้น สมศักดิ์ออกมาเช่าห้องพักอยู่ และในตอนนี้เขาเข้าหาซิรินอย่างเต็มตัว สมศักดิ์หลงไหลในตัวหญิงสาว ไม่ว่าซิรินกับลูกสาวอยากได้อะไรก็หาให้ จนในตอนนี้เงินของเขาเริ่มหมด เพราะเงินจำนวนหนึ่งก็อยู่กับปรางแก้ว และการที่เขาหมดตัว มันก็ทำให้เห็นธาตุแท้ของแม่ม่ายสาวเริ่มออก สิรินตีตัวออกห่างจากสมศักดิ์ แต่เขาก็ไม่ยอม ยังคงเข้าหาเธอ จนกระทั่งถูกชายหนุ่มที่อ้างว่าเป็นแฟนของม่ายสาว ทำร้ายต่อหน้าต่อตาของสิรินจนอาการสาหัส แต่ใช่ว่าเธอจะช่วย กลับเลือกเดินออกไปกับหนุ่มคนใหม่ ทิ้งให้สมศักดิ์อยู่ในสภาพนั้น จนสุดท้ายสมศักดิ์ที่ไม่มีที่พึ่งที่ไหน เมื่อประคับประคองตัวเองกลับมาห้องเช่าได้ จึงเลือกที่จะโทรหาหญิงสาวที่ขึ้นชื่อว่าภรรยา ปรางแก้วช่วยผมด้วย ภายในสายสนทนาที่สมศักดิ์ตัดสินใจโทรหาภรรยา เพียงแค่คำพูดขอร้องจากเขา แทนที่ปรางแก้วจะหัวเราะหรือสมเพช เธอกลับตกใจและรีบเอ่ยถามเขาด้วยความเป็นห่วง และเมื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็รีบเดินทางมาหาเขา โดยมีลูกๆทั้งสามตามมาด้วย คุณคะ คุณพ่อ พอถึงยังห้องพักที่สมศักดิ์พักอยู่ ทันทีที่ภรรยาและลูกๆเปิดประตูมาพบเขา ต่างฝ่ายต่างก็รีบสวมกอดกัน ถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง ไร้การดูถูกหรือโกรธแต่อย่างใด กลับมีเพียงคำพูดที่เต็มไปด้วยความรักและห่วงใยต่อเขา มันเลยทำให้สมศักดิ์ในตอนนี้ สำนึกกับตัวเองได้ว่า แท้จริงแล้ว คนที่รักเขาจริงและจะอยู่กับเขาตลอดไป ก็คงจะมีแค่ครอบครัวเท่านั้น เขาเอ่ยขอโทษภรรยาและลูก กับความโง่เขลาที่เขาได้ทำลงไป ทุกคนกลับยิ้มแล้วตอบว่า แค่พ่อปลอดภัยเราก็ดีใจแล้ว น้ำมนต์เอ่ยขึ้นพร้อมกับน้ำตาคลอ เช่นเดียวกันกับปรางแก้ว แม้หล่อนจะเสียใจกับการกระทำของสามี แต่ตอนนี้เขาก็ได้รับบทเรียนแล้ว พ่อจะไม่ทำให้ทุกคนเสียใจเพราะพ่ออีก ยกโทษให้ผมด้วยนะปราง ทุกคนสวมกอดกันอีกครั้งด้วยความรู้สึกโล่งใจ ก่อนที่จะรีบพาตัวสมศักดิ์ส่งโรงพยาบาล